วันนี้เรามาทำเมนูไก่ทอดพริกแกงเผ็ดสงาดกันนะคะ จะใช้ส่วนที่เป็นสะโพกแล้วก็ปีกเต็มนะคะ นำมาล้างทำความสะอาดค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาบั้งไก่ค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ มาเตรียมส่วนผสมที่จะใช้หมักไก่กันค่ะ มีรากผักชี กระเทียม โขลกโขลกโขลกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเกลือ ชูรส รสดี น้ำปลา และที่ขาดไม่ได้นะคะ พริกแกงเผ็ดสงาดของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้อไก่นะคะ ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงนะคะ เข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำแป้งทอดกรอบนะคะ ผสมกับน้ำเย็นจัดค่ะ เมื่อแป้งกับน้ำละลายเข้าที่แล้วนะคะ มาเติมในไก่ที่เราหมักทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ไก่ของเราก็พร้อมจะทอดแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งกระทะและก็เทน้ำมันลงไปเลยนะคะ รอให้น้ำมันเดือดได้ที่นะคะ เติมไก่ส่วนที่เป็นสะโพกลงไปนะคะ จะเห็นว่าเครื่องแกงของเรานะคะ มีเครื่องเทศและสมุนไพรเยอะแล้วนะคะ เราก็เลยใช้แค่กระเทียมกับรากผักชีนะคะ โขลกเข้าไป ไก่ของเราก็จะยังมีรสชาติที่หอมค่ะ สีก็น่ารับประทานด้วยนะคะ สุกแล้วตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ ทอดต่อกันเลยค่ะ นำไก่ส่วนที่เป็นปีกเต็มนะคะ ลงมาทอดค่ะ ระวังอย่าให้ไก่ไหม้ติดกระทะนะคะ สีสันน่ารับประทานกันไหมคะ พริกแกงของเราสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ สุกแล้วค่ะ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ พริกแกงของที่ร้านนะคะ เป็นสูตรแสนตุ้งแท้ 100% ค่ะ คนแสนตุ้งทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูไก่ทอดพริกแกงเผ็ดสงาด ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อพริกแกงทางร้านได้เลยนะคะ